First flight นะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดวราวุธครับตัวนี้ ก็เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ เป็นลำพร้อม ชุดไฟนะครับตัวนี้ มอเตอร์สองสองหนึ่งเจ็ด สองพันเจ็ด เค วี นะครับใบหกคูณสาม speed สี่สิบแอมป์นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวบิน first flight ไว้ก่อนนะครับ มีลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ ก็ไม่รู้ว่าภาพจะออกมายังไงนะครับ ทุกรอบที่ถ่ายก็ พอดูได้นะครับ นะครับ ครับ ไม่ได้ทิมครับตัวนี้ งานเป็นบางตัวนะครับที่ว่า เกี่ยวกับการปรับการทิมก็ขึ้นอยู่กับ งานที่ออกมาด้วยตัวนี้ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ นี่นะครับ ปล่อยให้มันบินไปมันก็จะไปเรื่อยๆของมันนะครับ ผมจะเน้นบินเบาๆนะครับ บินเบาๆไม่ค่อยไม่ค่อยบินแบบห้าวๆสักเท่าไหร่เพราะว่า อาศัย ชุดไฟถนอมถนอมนิดนึงนะครับแต่ท่านใดที่ชอบบินแรงๆก็ขึ้นอยู่กับนักบินด้วยนะครับ ถามว่าบินแรงๆบินได้ไหมบินได้ครับผมตอนนี้ การบินก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของนักบินด้วยนะครับ โอเคครับผมฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ตัวนี้ เราจะได้ลงจอดแล้วนะครับ ภาพไม่รู้จะออกมายังไงครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวหางหางตัดนะครับ หางตัดแล้วตั้งคู่ โอเคครับผม โอเคครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ ก็ มีโอกาสได้มา first flight นะครับ วันนี้ฝนตอนเช้า เริ่มจะ ลงเม็ดแล้ว นี่นะครับ ชุดไฟที่ใส่นะครับ บินได้ก็ เป็นชุดไฟ มาใส่ใส่ใส่แบตใส่แบตสองพันสองได้นะครับ ตอนตอนนี้ผมเล่น สามพันตัวนี้